สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าซิมเน็ตเนี่ยมันเน็ตอย่างเดียวเลยไม่มีโทรเนี่ยมีไหม คำตอบคือมีและไม่มีพี่อะไรคือมีอะไรคือไม่มีเอาไม่มีก่อนไม่มี ซิมที่ผมมักจะแนะนำอยู่เสมอก็คือ ซิมรายปีซื้อแบบทีเดียวแล้วจบไม่ต้องไปคุยกันเลยซื้อปุ๊บใช้ปั๊บอีกปีหน้าเลยเดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่อะไรเงี้ยผมมักจะแนะนำซิมแบบนี้ให้ใช้งานเพราะไม่รำคาญต้องมานั่งเติมตุ้งเติมตังให้เบื่ออะไรเงี้ยแต่ก็มีคำถามว่ามันในเดือนเงี้ยมันมีไหม ในท้องตลาดซิมอินเทอร์เน็ต แบบรายปีเนี่ย เน็ตอย่างเดียวเลยเพียวๆไม่มีพี่มันก็จะมีอินเทอร์เน็ตพร้อมโทรให้พี่อย่างน้อยๆก็ต้องดึงลูกค้าพี่มันไม่มีไม่ได้หรอกทำไมอ่ะ อย่างพี่ค่าย AIS DTAC TrueMove อะไรก็ตามแต่อย่างน้อยๆในซิมเน็ตรายปีเนี่ยไม่ต้องโทรฟรีในเครือข่ายมันน่ะทำไมอ่ะ ก็เพื่อมันเป็นเทคนิคการค้านะมันเอาไว้ดึงลูกค้า คือญาติโกโหติกาพ่อแม่พี่น้องเราใช้ซิมค่ายไหนเราก็ใช้ซิมค่ายนั้นมันจะได้โทรหากันฟรี ซื้อทีเดียวแล้วคุ้ม นี่ไงนี่ไงนี่มันเป็นเหตุผลพี่ไม่โทรสั่งแก๊สบ้างเหรอถามไม่มีโทร พี่จะโทรพี่ต้องเติมตังค์มันจะใช่เหรอมันโทรฟรีได้ก็ดีใช่ไหมมันก็แถมมา เขาบอกว่าไม่มีก็คือมันแถมมา คำตอบว่ามีก็คือคำตอบว่ามีก็คือมันก็มีแบบนี้พี่ก็มองแต่เน็ตสิพี่ก็อย่าไปมองโทรดิมันโทรแถมมาพี่ก็เหมือนของแถมที่พี่เวลาไปเติมน้ำมันแล้วมันแถมมาพี่ก็ทิ้งที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย พี่ไปทำอะไรแล้วได้ของแถมมาพี่เอามาทิ้งไว้ที่บ้านพี่ก็ไปคิดมาถึงมันก็เหมือนไม่มีตัวตนมันก็เป็นโทรมันก็เป็นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรเลยพี่ก็ไม่โทรพี่จะไม่โทรจริงเหรอถามจริง แล้วอันนี้ก็เป็นคำตอบอย่าหาว่ากวนเลยจริงๆก็เป็นอย่างนั้นนะพี่นะเอาแบบ ตรงไปตรงมาว่าซิมอินเทอร์เน็ตนะมันแถมโทรมาแล้วที่สำคัญในท้องตลาดเนี่ยปกติมันแถมโทรเนี่ย ตอนนี้ก็จะแถมโทรในเครือข่ายฟรีแล้วอาจจะแถมนอกเครือข่ายให้เดือนละ60นาทีโดยประมาณแบบนั้น แต่จะให้ไล่ไปทีละซิมเนี่ยโอ้มันยาว เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ ซิมเน็ตให้พี่แบบอัปเดต ประจำปีนี้เลยเดือนนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีการเปลี่ยนแปลง นิดหน่อยเรา มันจะมาอัปเดตให้ฟัง ในคลิปต่อไปนะอันนี้ก็ค่อยๆไล่ดูเอาก็แล้วกันแนะนำว่า พี่ควรจะดูตัวเองก่อนรู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 คาบอกเสมอไปดูในเครื่องตัวเองดูว่าคุณใช้อินเทอร์เน็ตเดือนหนึ่งเนี่ยกี่กิก แล้วเวลาซื้อซิมอินเทอร์เน็ตรายปีจะได้รู้ว่าเราอ่ะเหมาะกับซิมประเภทไหน ฉันจะถูกจะแพงมันก็ขึ้นกับพี่ใช้นี่แหละ ตรงเนี้ยก็ไปดูตัวเองก่อนนะจ๊ะแล้วค่อยมาดูคลิปต่อไปว่าพี่จะเลือกใช้อะไรและที่สำคัญค่ายไหนต้องดูด้วยทำไมอ่ะ ไม่ใช่ญาติโกโหติกาใช้แล้วจะซื้อเหมือนเขามันก็ไม่ใช่ที่หรอกบางทีอ่ะทำไมอ่ะ บางทีบ้านแม่เรา DTAC ดีแต่ว่าบ้านเรา AIS ดีอย่างเงี้ย DTAC ใช้ไม่ได้เลยซื้อมาก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็ต้องดูว่าตัวพี่เองอ่ะ ที่บ้านพี่ที่ใช้งานที่ทำงานที่พี่เดินทางไปทุกวันประจำเนี่ยมันมีอินเทอร์เน็ตค่ายไหนดีเราก็ซื้อค่ายนั้นอันนี้เป็นฐานะที่จำเป็นแต่ถ้าโชคดีก็คือ ถ้าค่ายเดียวกับ พ่อแม่พี่น้องเราได้มันก็จะดีถ้าค่ายเดียวกับแฟนเราได้จะยิ่งดีทำไมอ่ะเพราะเราคุยกับแฟนมากกว่าคุยกับแม่ถ้าคุยกับแม่ ยกเว้นเป็นเมียแล้วเมียก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าเป็นเมียจะคุยน้อยพอๆกันไม่ได้มากเท่าไหร่อะไรอย่างนั้นนะพูดขำๆนะพี่อย่าไปคิดมากอันนี้ก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ